ข้าพเจ้ามีความตั้งมั่นที่จะสนองพระเดชพระคุณ พระมหากรุณาธิคุณในการสืบสาน รักษาและต่อยอด พระราชปณิธานแห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เหมือนดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะสืบสาน รักษาและต่อยอด และแผ่ขยายพระบารมี แห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนี พระราชดำรัสสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2521 ในการพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสกับพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ทรงได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชินีสุทิดา ทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ ต่อมาในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศ สมเด็จพระราชินีสุทิดา ขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินี ทรงพระนามว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี นับตั้งแต่การได้รับการสถาปนาราชอิสริยยศฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นที่ประจักษ์ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทรงถวายงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดียิ่ง สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ทรงให้ความสำคัญและทรงสนพระราชหฤทัยในการสืบสานพระราชกรณียกิจต่างๆของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง หลายครั้งได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์เพื่อศึกษาแนวพระราชดำริและวิธีการส่งงานเพื่อพัฒนาต่อยอดเพิ่มหนทางในการประกอบอาชีพด้านต่างๆให้กับประสบกนิกร พระราชทานขวัญและกำลังใจเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันสนับสนุนส่งเสริมกลุ่มสมาชิกศิลปาชีพทั่วทุกภูมิภาคที่มุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์คุณภาพทรงปลุกกระแสงานผ้าไทยและงานหัตถศิลป์ไทยชุดไทยพระราชนิยมและกระเป๋าทรงถือสไตล์รักโลกล้วนแต่เป็นการสืบสานรักษาและต่อยอดซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากฝีมือลูกหลานชาวไร่ชาวนาของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งหนึ่ง สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงสนพระราชหฤทัยในการวิจัยที่มีความหลากหลายโดยพระราชทานต้นเอเดไวส์ให้แก่มูลนิธิโครงการหลวงเพื่อนำไปวิจัยทดสอบขยายและเพาะพันธุ์พัฒนาต่อยอดเพิ่มมูลค่างานวิจัยสารสกัดเวชสำอางจากต้นเอเดไวส์พร้อมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศโดยรวม ทางด้านกีฬาพระองค์ทรงแสดงพระอัจฉริยภาพทางด้านกีฬาหลากหลายประเภททรงร่วมการแข่งขันไอซ์ฮอกกี้คู่เปิดสนามภายใน Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ ทรงร่วมการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกาตาครั้งที่ 35 ณ หาดกะตะจังหวัดภูเก็ตนับเป็นการสืบสานกีฬาเรือใบของไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติอีกทั้งยังส่งเสริมสร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักกีฬาเรือใบรุ่นใหม่โดยเฉพาะเยาวชนไทยให้ได้ฝึกฝนทักษะและพัฒนาต่อยอดการเล่นเรือใบสู่ระดับสากลต่อไปในขณะที่ทางด้านการทหารพระองค์ทรงใฝ่ศึกษามุ่งมั่นฝึกฝนวิชาการทหารอย่างตั้งพระทัยและเคร่งครัดในระเบียบวินัยเป็นอย่างยิ่ง ภาพเสด็จพระราชดำเนินไปในทุกโอกาสที่ทรงเยี่ยมพระสกนิกรแต่ละพื้นที่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีจะทรงให้ความสำคัญกับพระสกนิกรที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จพร้อมกับมีพระราชปฏิสันถานอย่างใกล้ชิดผ่านพระจริยวัตรอันงดงามอย่างไม่ถือพระองค์มีพระราชอัธยาศัยอันอ่อนโยนเรียบง่ายได้นำมาซึ่งความปลาบปลื้มอย่างหาที่สุดมิได้ในหัวใจของเหล่าพระสกนิกร นอกจากพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติในประเทศแล้วในการเสด็จไปเยือนต่างประเทศพระองค์ยังทรงเคียงข้างเป็นคู่พระราชหฤทัยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการเสด็จด้วย ในครั้งที่ทั้งสองพระองค์เสด็จเพื่อร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาญที่3และสมเด็จพระราชินีคามิลลาณมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์กรุงลอนดอนเมื่อวันที่ 7-4 พฤษภาคม 2566 นั้นสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงฉลองพระองค์ในชุดผ้าไหมไทยได้อย่างสง่างามสมพระเกียรติด้วยเอกลักษณ์ของผ้าทอจากภูมิปัญญาคนไทยทำให้เป็นที่จับตายิ่งของนานาประเทศเป็นการเผยแพร่ผ้าไทยสู่สายตาชาวโลกได้อย่างแยบยล เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเข้าร่วมการประชุมสุดยอดการคุ้มครองเด็กกรุงเทพมหานคร พุทธศักราช 2567 หรือ Child Protection Summit Bangkok 2024 พร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีซินเวียเรนาเทอร์ ซอมเมรัตแห่งราชอาณาจักรสวีเดน ณ สำนักงานองค์การสหประชาชาติ กรุงเทพมหานคร ในการนั้นได้พระราชทานพระราชดำรัสความสำคัญตอนหนึ่งว่าการดูแลให้เด็กมีความเป็นอยู่ที่ดีมีความปลอดภัยอย่างแท้จริงเป็นความรับผิดชอบพื้นฐานที่เราจะต้องตระหนักและร่วมกันรับผิดชอบเพราะเด็กคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด ก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าพระราชกรณียกิจในทุกด้านของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ได้สะท้อนเป็นอย่างดีถึงพระราชปณิธานอันมุ่งมั่นในการแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด สนองพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกประการตามพระราชปณิธานอันมุ่งมั่น ดังความในพระราชดำรัสข้างต้น เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ขอพระองค์ทรงพระเจริญ